ในห้องพิจารณาคดีที่เงียบสงัดเสียงพัดลมเพดานดังหึ่งเบาๆผสมกับเสียงกระซิบจากผู้ชมที่แน่นขนาดศาลวันนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียดเด็กหญิงตัวเล็กอายุแค่7 ขวบนั่งอยู่บนม้านั่งพยานดวงตากลมโตสั่นไหวแต่พยายามกลั้นน้ำตาเธอกำเสื้อเชิ้ตสีขาวของเธอแน่นสวมถุงเท้าสีชมพูอ่อนที่เกือบจะเล็ดรอดจากรองเท้าผ้าใบคู่เล็ก ผู้พิพากษาซึ่งเป็นชายวัยกลางคนมองลงมาจากบัลลังก์สีหน้าขึงขังขณะอ่านแฟ้มคดีของเด็กหญิงที่เกี่ยวข้องกับคดีความร้ายแรงคำให้การกำลังจะเริ่มขึ้นทนายความฝ่ายจำเลยส่งยิ้มเย็นๆมาให้ซึ่งทำให้เด็กหญิงตัวสั่นเบา ฮ่าฮ่า แต่ก่อนที่คำถามแรกจะถูกยิงออกมาเด็กหญิงก็หันหน้าไปทางมุมหนึ่งของห้องอย่างรวดเร็วและส่งสัญญาณแปลกประหลาดออกมาเธอยกนิ้วโป้งขึ้นมาแตะกับคางแล้วกระพริบตาสองครั้งอย่างช้า ฮ่าฮ่า ในตอนแรกไม่มีใครสนใจแต่สุนัขลาบราดอร์ตัวใหญ่ที่นอนอยู่ข้างๆเจ้าหน้าที่ศาลกลับเงยหัวขึ้นทันทีมันส่งเสียงครางต่ำๆแล้วลุกขึ้นช้าๆเดินตรงไปยังพยานเด็กหญิงพร้อมกับจ้องเขม็งไปทางใครบางคนในห้อง ทันใดนั้นผู้พิพากษายกมือขึ้นอย่างเร็วหยุดหยุดการไต่สวนเดี๋ยวนี้เสียงของเขากึกก้องจนห้องเงียบกริบ ทุกสายตาหันมาที่เขาพร้อมกับคำถามที่ยังไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆว่าเด็กหญิงกำลังพยายามบอกอะไรกับสุนัขของเธอ ผู้พิพากษาลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้สูงของเขาดวงตาคมกริบเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเองขณะมองสุนัขลาบราดอร์ที่ตอนนี้ยืนจังก้าอยู่หน้าผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ด้านหลังห้องสุนัขส่งงอเสียงเห่าต่ำๆแล้วขยับตัวเข้าใกล้ชายคนนั้นอย่างระแวดระวังมันไม่แสดงอาการดุร้ายแต่ทุกก้าวที่มันเดินไปกลับทำให้ห้องทั้งห้องเย็นยะเยือก ชายคนนั้นขยับตัวนิดหน่อยดวงตาเขาเหลือบมองไปทางเด็กหญิงก่อนจะก้มหน้าหลบสายตาของทุกคนแต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยศาลก็เดินเข้ามาประกบทั้งสองข้างโดยที่ยังไม่มีใครพูดอะไร เด็กหญิงยังคงนั่งนิ่งมือเล็กๆของเธอเริ่มสั่นแต่เธอกัดริมฝีปากไว้แน่นเพื่อไม่ให้ร้องไห้ผู้พิพากษาเดินลงมาจากบัลลังก์ด้วยตัวเองเดินมาหาเธอแล้วคุกเข่าลงข้างๆเขาพูดเสียงเบาแต่นุ่มนวลว่าลูกจ๋าหนูรู้จักสัญญาณนั้นได้อย่างไรเจ้าหมานี่มันทำแบบนั้นตอนเจออะไร เด็กหญิงหันมาช้า หาดวงตาเธอเริ่มเปียกน้ำตาแต่เสียงของเธอมั่นคงเกินวัยแม่สอนหนูไว้ค่ะถ้าใครเข้าใกล้หนูเหมือนแบบที่เขาเคยทำให้หนูส่งสัญญาณแบบนี้ให้พี่โบโบหนูไม่อยากพูดในที่ที่มีคนเยอะ ห้องทั้งห้องเงียบสนิทเหมือนเวลาหยุดเดินทุกคนจับจ้องไปที่ชายคนนั้นซึ่งเริ่มเหงื่อไหลเต็มหน้าและมือที่กำเบาะนั่งแน่นจนเห็นเส้นเลือดปูดผู้พิพากษาหันไปพูดเสียงกร้าวจับตัวเขาไว้อย่าให้คลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียว เด็กหญิงเบือนหน้ากลับไปมองสุนัขของเธอที่ตอนนี้เดินกลับมาหาเธอแล้วนั่งลงข้างๆเหมือนผู้พิทักษ์เงียบๆผู้พิพากษากลับขึ้นบัลลังก์ก่อนประกาศเสียงหนักแน่นเราจะเลื่อนการไต่สวนและเริ่มการสอบสวนใหม่คราวนี้จะไม่มีใครลอยนวลอีกต่อไป เสียงปากกาถูกวางเสียงคนในห้องกระซิบกันเบาๆแต่ทั้งหมดนั้นไม่ดังไปกว่าหัวใจของเด็กหญิงที่ยังเต้นแรงและความจริงที่เพิ่งเริ่มค่อยๆเปิดเผยทีละเสี้ยว เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ศาลดังสะท้อนกับพื้นหินอ่อนขณะพาชายคนนั้นออกจากห้องพิจารณาคดีเขาพยายามพูดอะไรบางอย่างเสียงเบาเหมือนคนขอความเมตตาแต่ไม่มีใครสนใจไม่มีใครมองเขาในแบบเดิมอีกต่อไป เด็กหญิงยังคงนั่งเงียบดวงตาเธอจับจ้องไปที่มือของตัวเองที่กุมกันแน่นบนตักผู้พิพากษาหันมามองเธออีกครั้งก่อนจะเอ่ยเบาๆว่าหนูปลอดภัยแล้วหนูทำได้ดีมากพวกเราจะช่วยหนูเองพูดเมื่อพร้อมไม่ต้องรีบ เสียงของผู้พิพากษานั้นอ่อนโยนกว่าที่ใครเคยได้ยินมาก่อนบรรยากาศตึงเครียดในห้องเริ่มคลายลงแต่ความเงียบนั้นไม่ใช่เพราะทุกอย่างจบลงหากเป็นเพราะทุกคนเพิ่งรู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันลึกซึ้งกว่าที่พวกเขาคิดไว้มาก อยู่ๆเด็กหญิงก็ยื่นมือไปลูบหัวโบโบสุนัขที่ตอนนี้นั่งนิ่งไม่ห่างจากเธอเลย แม่บอกว่าโบโบจะไม่ให้คนเลวอยู่ใกล้หนูได้แม่พูดถูกค่ะน้ำตาหยดเล็กๆร่วงลงบนขนของสุนัขแต่มันยังคงนั่งเงียบเหมือนเข้าใจทุกคำพูดของเธอ ทนายหญิงของฝ่ายโจทก์ลุกขึ้นอย่างช้าๆพลางเปิดแฟ้มใหม่ที่เพิ่งได้รับก่อนการพิจารณาคดีจะเริ่มขึ้นเธอกระแอมเบาๆแล้วพูดขึ้นว่าเรียนท่านผู้พิพากษาดิฉันขอเสนอหลักฐานใหม่ซึ่งเพิ่งถูกส่งมาโดยบุคคลนิรนามเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เมื่อเดือนที่แล้ว ทุกสายตาหันมาที่เธอพร้อมกับความรู้สึกหนาวเย็นแปลกประหลาดที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้องเหมือนกับว่าคลิปนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่พวกเขารู้ ผู้พิพากษาพยักหน้าเบาๆเปิดเลย ไฟในห้องลดลงจางๆขณะที่จอภาพขนาดใหญ่ค่อยๆสว่างขึ้นเผยให้เห็นภาพภายในบ้านหลังหนึ่งเงาของเด็กหญิงและชายคนนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากวิดีโอเบาแต่ชัดเจนอย่าบอกใครนะไม่งั้นโบโบจะโดนเอาไป ทั้งห้องเงียบอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ความสงบเป็นความเงียบก่อนพายุและพายุลูกนั้นกำลังจะถล่มลงมาอย่างรุนแรงกว่าครั้งไหนๆเสียงในวิดีโอยังคงเล่นต่อช้าๆราวกับจงใจให้ทุกคนในห้องได้ซึมซับทุกคำทุกลมหายใจและทุกพฤติกรรมอันแฝงไปด้วยเจตนาอันตรายภาพในหน้าจอสั่นไหวเล็กน้อยแต่สิ่งที่เห็นกลับชัดเจนเกินพอ ชายคนนั้นคนที่เพิ่งถูกเจ้าหน้าที่พาออกไปเมื่อครู่นั่งอยู่ข้างเด็กหญิงในห้องนอนของเธอ มือของเขาวางอยู่บนไหล่เธอและใบหน้าของเขากระซิบชิดใกล้เกินกว่าที่จะเป็นแค่ญาติ ถ้าหนูพูดออกไปเขาหยุดแล้วหันไปมองกล้องที่เขาไม่รู้ว่ามีอยู่ไม่มีใครเชื่อหนูหรอกเข้าใจไหมโบโบเองก็คงช่วยอะไรไม่ได้ เด็กหญิงในวิดีโอพยักหน้าเบาๆแต่ดวงตาเธอมองตรงไปที่กล้องมันไม่ใช่แววตาแห่งความกลัวอย่างเดียวมันมีบางอย่างที่มากกว่านั้นความตั้งใจ วิดีโอดับลงห้องสว่างขึ้นอีกครั้งแต่บรรยากาศนั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงผู้พิพากษาหายใจเข้าเฮือกใหญ่เหมือนพยายามกดอารมณ์โกรธไว้ใต้คราบของความยุติธรรม เขาหันไปทางทนายหญิงคลิปนี้ถูกส่งมาเมื่อไหร่ เมื่อวานค่ะไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงโน้ตแผ่นเล็กที่เขียนว่าถึงเวลาแล้วเธอตอบพลางยื่นซองเอกสารสีเหลืองให้เจ้าหน้าที่ศาล ผู้พิพากษาพยักหน้าเบาๆแล้วกล่าวเสียงหนักแน่นในฐานะที่ศาลเห็นหลักฐานใหม่ซึ่งชี้ชัดถึงภัยคุกคามต่อพยานที่ยังเป็นผู้เยาว์ข้าพเจ้าสั่งให้เริ่มกระบวนการดำเนินคดีอาญาในข้อหาล่วงละเมิดและคุมขังจำเลยทันทีโดยไม่ให้ประกันตัว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่เด็กหญิงยังคงนิ่งเธอหันไปมองโบโบดวงตาที่เคยหวาดหวั่นบัดนี้กลายเป็นแววตาแน่วแน่เธอลูบหัวมันเบาๆแล้วพูดโดยไม่หันไปมองใครแม่บอกว่าความกล้าเริ่มจากใจเล็กๆที่ไม่ยอมแพ้ เสียงคำพูดของเธอเบาแต่ทุกคนได้ยินชัดเจนมันไม่ใช่แค่คำพูดของเด็กคนหนึ่งมันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า ทนายหญิงหันไปมองผู้พิพากษาก่อนจะพูดว่ายังมีอีกหนึ่งคำให้การที่ยังไม่ได้อ่านค่ะเป็นบันทึกจากแม่ของเด็กหญิงคนนี้เขียนไว้ก่อนที่เธอจะหายตัวไป ทั้งห้องหยุดนิ่งอีกครั้งราวกับเวลาถูกหยุดชั่วคราวแล้วเสียงของทนายก็ค่อยๆอ่านขึ้นเสียงกระดาษถูกพลิกอย่างระมัดระวังทนายหญิงยกกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นดวงตาเธอสั่นเล็กน้อยขณะอ่านข้อความที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆแต่หนักแน่นเสียงของเธอสะท้อนในห้องศาลที่เงียบกริบ ถึงใครก็ตามที่ได้อ่านข้อความฉบับนี้ ถ้าคุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่แสดงว่าฉันอาจจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วฉันเขียนมันไว้เผื่อวันหนึ่งที่ลูกสาวของฉันต้องการความช่วยเหลือและไม่มีใครเชื่อเธอเหมือนที่ไม่มีใครเคยเชื่อฉันฉันรู้ว่าเขาเป็นใครฉันเห็นสิ่งที่เขาทำแต่ฉันไม่มีหลักฐานไม่มีใครฟังไม่มีใครกล้าสู้กับเขา แต่ลูกของฉันต้องปลอดภัยโบโบจะช่วยเธอฉันฝึกมันไว้ให้รู้ว่าสัมผัสแบบไหนคืออันตรายสายตาแบบไหนคือภัยคุกคามถ้าเธอส่งสัญญาณโบโบจะรู้และใครก็ตามที่อยู่ในที่แห่งนั้นจะไม่มีทางมองข้ามมันได้ โปรดเชื่อเธอในวันที่เธอกล้าแม้จะกลัวโปรดฟังเธอในวันที่เธอกำลังสั่นแม้จะดูเงียบงันที่สุดเพราะนั่นคือเสียงของความจริง จากแม่ที่เคยเงียบเกินไป เสียงทนายขาดหายไปชั่วครู่น้ำเสียงเธอเริ่มสั่นขณะที่หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาอย่างเงียบๆเด็กหญิงเงยหน้าขึ้นดวงตาเธอแดงก่ำแต่น้ำตาไม่ไหลแล้วราวกับคำพูดของแม่ได้โอบกอดหัวใจเธอเอาไว้ ผู้พิพากษาหลับตาแน่นก่อนจะลืมขึ้นมาอีกครั้งด้วยสายตาแข็งกร้าวเขาพูดเสียงหนักแน่นศาลจะเปิดการไต่สวนลับโดยทันทีเพื่อขุดคุ้ยทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับบุคคลนี้และผู้ใดก็ตามที่มีส่วนรู้เห็นหากพบการช่วยปกปิดหรือทำลายพยานหลักฐานจะถูกดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด เสียงค้อนศาลกระแทกลงแน่น3 ครั้งสะท้อนก้องไปทั่วทั้งห้อง เด็กหญิงก้มลงกอดโบโบนเธอไม่ได้พูดอะไรแต่ทุกคนสัมผัสได้ว่านี่ไม่ใช่แค่การรอดชีวิตมันคือการลุกขึ้นใหม่ของใครคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทำให้เงียบแต่ตอนนี้เสียงของเธอดังพอจะเขย่าความจริงให้สั่นสะเทือน ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์เจ้าหน้าที่ศาลคนหนึ่งก็ดังขึ้นเขารีบเดินออกไปรับและเมื่อกลับเข้ามาใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ท่านผู้พิพากษาครับเราพบวิดีโออีกชุดหนึ่งอยู่ในบัญชีลับของชายคนนั้นมีเด็กผู้หญิงอีกหลายคนและยังไม่รู้ว่าทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ทั้งห้องถึงกับเย็นยะเยือกดวงตาเด็กหญิงสั่นไหวเล็กน้อยก่อนที่เธอจะกระซิบเบา ฮ่าฮ่า ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวใช่ไหมคะ ผู้พิพากษานิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งราวกับสมองกำลังไล่เรียงทุกคำที่เพิ่งได้ยินภาพของเด็กหญิงนั่งเงียบข้างสุนัขผู้ซื่อสัตย์ท่ามกลางเงาของความโหดร้ายที่เริ่มเผยชัดขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่คดีเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว นำวิดีโอนั้นขึ้นจอทันทีเขาออกคำสั่งโดยไม่ลังเลเสียงของเขาหนักแน่นไม่ใช่เพียงแค่ในฐานะผู้พิพากษาแต่เหมือนชายคนหนึ่งที่ถูกปลุกให้ลุกขึ้นต้านสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่ต้น จอภาพในห้องค่อยๆแสดงวิดีโอที่ได้จากบัญชีลับมันไม่มีเสียงไม่มีบทพูดมีเพียงภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุมในบ้านหลังเดียวกันเด็กหญิงคนแล้วคนเล่าเดินเข้ามาในเฟรมบางคนอายุน้อยกว่าเด็กหญิงที่อยู่ในห้องศาลบางคนใส่ชุดนักเรียนบางคนสวมเสื้อผ้าขาด ฮ่าฮ่า ใบหน้าพวกเธอเต็มไปด้วยความกลัวแต่ที่น่าหวั่นเกรงยิ่งกว่าคือชายในวิดีโอยังคงยิ้มยิ้มแบบเดียวกับที่เขาเคยยิ้มในศาลเมื่อเช้านี้ราวกับเขาไม่เคยคิดว่าความลับจะถูกเปิดเผย เสียงครางของโบโบดังขึ้นอีกครั้งมันลุกขึ้นมายืนข้างเด็กหญิงร่างกายของมันตึงเครียดหางตั้งชี้และสายตามองตรงไปยังหน้าจอมันจำกลิ่นจำพฤติกรรมจำการเคลื่อนไหวของชายผู้นั้นได้อย่างแม่นยำเราต้องตามหาพวกเธอให้เจอทั้งหมดผู้พิพากษากล่าวเสียงเคร่งขรึมก่อนจะหันไปสั่งเจ้าหน้าที่ให้ส่งทีมเทคนิคตรวจสอบเวลาสถานที่และข้อมูล IP ที่เชื่อมโยงบัญชีนี้ทันทีพร้อมประสานงานกับองค์กรคุ้มครองเด็กและตำรวจท้องที่ทุกเขต ทนายหญิงเดินเข้าไปนั่งลงข้างเด็กหญิงแล้วเอื้อมมือมากุมมือเล็กๆของเธอไว้เบาๆหนูช่วยพวกเขาไว้แล้วนะลูกหนูกล้าหาญมาก เด็กหญิงไม่ตอบแต่เธอพยักหน้าดวงตานั้นตอนนี้เต็มไปด้วยแสงสว่างจางๆที่เริ่มกลับมาอีกครั้งเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป จากมุมห้องทีมสอบสวนเริ่มเก็บพยานหลักฐานจากวิดีโอบางคนเริ่มร้องไห้เบาๆเมื่อเห็นภาพบางภาพแต่ไม่มีใครปิดจอไม่มีใครเบือนหน้าเพราะครั้งนี้พวกเขาจะไม่หันหลังให้ความจริงอีก จู่ๆเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็เดินเข้ามาพร้อมเอกสารแฟ้มหนาใบหน้าซีดเผือดท่านผู้พิพากษาครับเราเพิ่งเจอรายชื่อเด็กทั้งหมดที่เคยเข้าออกบ้านของเขาบางชื่อมีสถานะว่าหายตัวไปนานเกิน3 ปี หัวใจทุกคนเหมือนหยุดเต้นในชั่ววินาทีเดียวกันผู้พิพากษาหยิบแฟ้มขึ้นมาเปิดดูและเมื่ออ่านถึงชื่อที่สองใบหน้าเขาก็เปลี่ยนไปทันที เขาหันไปมองเด็กหญิง นามสกุลของหนูคือวรากุลใช่ไหม เด็กหญิงพยักหน้า งั้นแม่ของหนูคือการวรากุล เด็กหญิงเบิกตากว้างดวงตาสั่นไหวอย่างแรงก่อนจะตอบเสียงเบาใช่ค่ะแต่แม่หายไปแล้วไม่มีใครหาเจอ ผู้พิพากษาวางแฟ้มลงช้า ฮ่าฮ่า เราพบชื่อของเธอในรายชื่อเด็กหญิงที่เคยเข้าไปในบ้านนั้นเมื่อ3 ปีที่แล้ว ห้องศาลทั้งห้องเงียบอีกครั้งแต่ไม่ใช่ความสงบมันคือเสียงของอดีตที่กำลังหวนกลับมาเปิดเผยความจริงอที่เจ็บปวดยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเด็กหญิงนิ่งค้างเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเธอขยับริมฝีปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาใบหน้าเธอซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่อยากเชื่อแม่เคยไปที่นั่น ผู้พิพากษาพยักหน้าเงียบๆดึงกระดาษจากแฟ้มขึ้นมาแผ่นหนึ่งยื่นให้ทนายหญิงส่งต่อให้เธอในกระดาษนั้นมีภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดภาพสีซีเปียเก่าๆแต่ชัดเจนพอจะเห็นว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่งผมยาวตรงใส่เสื้อยืดสีซีดและกางเกงยีนดวงตาของเธอมองตรงเข้าเลนส์กล้องอย่างแข็งกร้าว เด็กหญิงยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาเริ่มไหลช้าๆไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นความจริงที่ถาโถมเข้ามาเกินกว่าจะต้านหนูเคยคิดว่าแม่ทิ้งหนูไปหนูโกรธแม่มาตลอดแต่แม่อยู่ที่นั่นแม่โดนพาไป โบโบส่งเสียงครางเบาๆก่อนจะเอาศีรษะซุกเข้าตักเธอเธอก้มลงกอดมันแน่นราวกับยึดมันเป็นหลักสุดท้ายในโลกใบนี้ เราเชื่อว่าคุณการเป็นหนึ่งในคนแรกๆที่เริ่มรวบรวมข้อมูลและอาจเป็นผู้ที่ส่งคลิปวิดีโอลับมาให้เราทนายหญิงพูดเบาๆแต่มั่นคงและเรากำลังตามรอยเส้นทางที่เธออาจทิ้งไว้ให้เราเพื่อคลี่คลายเครือข่ายนี้ทั้งหมด ผู้พิพากษาหันไปสั่งเจ้าหน้าที่ชุดพิเศษให้ทีมเร่งขอหมายค้นทุกทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาและบุคคลที่เกี่ยวพันทั้งหมดรวมถึงบ้านพักตากอากาศนอกเมืองและโกดังเก็บของที่เพิ่งโอนชื่อออกไปเมื่อเดือนก่อน เจ้าหน้าที่รีบรับคำสั่งวิ่งออกจากห้องอย่างเร่งรีบ ขณะเดียวกันทนายหญิงยื่นซองจดหมายเล็กๆสีชมพูอ่อนให้เด็กหญิงเราพบจดหมายฉบับนี้ในสมุดไดอารี่เล่มสุดท้ายของแม่หนูค่ะถูกซ่อนไว้ในช่องลับของปกหลัง มือเล็กๆสั่นเทาขณะเปิดซองกลิ่นน้ำหอมจางๆที่เธอคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดอบอวลขึ้นมาในวินาทีนั้น ลูกแม่ถ้าหนูได้อ่านข้อความนี้แสดงว่าแม่ยังไม่กลับไปหาหนู แม่ขอโทษที่ต้องทิ้งหนูไว้แต่แม่ไม่มีทางเลือกแม่ต้องเข้าไปในที่ที่อันตรายที่สุดเพื่อช่วยคนที่ไม่มีใครช่วยได้รวมถึงตัวหนูเองด้วย อย่ากลัวนะลูกเพราะแม่เชื่อว่าหนูจะเก่งพอที่จะเอาตัวรอดและแม่เชื่อในโบโบเขาจะปกป้องหนูเหมือนที่แม่เคยทำวันหนึ่งความจริงจะปรากฏและเมื่อถึงวันนั้นหนูจะไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปแต่จะเป็นคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความมืดในแบบที่แม่ไม่เคยกล้าพอจะทำเด็กหญิงหลับตาแน่นกอดจดหมายนั้นแน่บอกน้ำตาเธอไหลราวกับน้ำฝนที่รดลงบนผืนดินแห้งแล้งมานานแสนนานเธอไม่ได้อ่อนแออีกต่อไปเธอกำลังเริ่มต้น และในขณะนั้นเองโทรศัพท์เครื่องหนึ่งในห้องศาลก็ดังขึ้นอีกครั้งเจ้าหน้าที่รับสายสายตาเขาเบิกกว้างอย่างตกใจ ท่านผู้พิพากษาเราเจอตัวหญิงคนหนึ่งใช้ชื่อปลอมและหลบอยู่ในสถานพักฟื้นของ NGO แห่งหนึ่งในเขตชานเมืองตรงกับลักษณะของคุณการทุกประการและเธอยังมีชีวิตอยู่ครับ ทั้งห้องถึงกับเงียบงันราวกับแม้แต่เวลาเองยังต้องหยุดรอฟังประโยคถัดไป เสียงในห้องศาลดับลงราวกับถูกกลืนหายไปกับคำพูดประโยคนั้นและเธอยังมีชีวิตอยู่ครับ เด็กหญิงเบิกตากว้างมือที่กอดจดหมายแน่นสั่นสะท้านริมฝีปากขยับช้าๆแม่ยังอยู่ ผู้พิพากษาพยักหน้าช้าๆก่อนจะสั่งเสียงมั่นส่งทีมแพทย์ทีมจิตวิทยาและเจ้าหน้าที่คุ้มครองพยานไปที่สถานพักฟื้นเดี๋ยวนี้ห้ามให้ใครเข้าพบก่อนหน่วยสอบสวนของศาลจะไปถึง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งวิ่งออกจากห้องโดยไม่รอช้า ทนายหญิงหันไปกุมมือเด็กหญิงไว้แน่นเธอรอหนูอยู่หนูอยากไปเจอเธอไหม เด็กหญิงไม่พูดอะไรดวงตาเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาแห่งความหวังและเธอก็พยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ในรถของศาลที่มุ่งหน้าไปยังสถานพักฟื้นกลางหุบเขาโบโบนั่งแนบอยู่ข้างเธอมันไม่เห่าไม่ครางมันแค่เฝ้ามองเธออย่างเงียบงันราวกับเข้าใจทุกความรู้สึกในใจเธอ รถจอดหน้าประตูไม้เก่าของสถานพักฟื้นใจกลางธรรมชาติเจ้าหน้าที่หญิงพาเธอเข้าไปข้างในกลิ่นหอมของดอกไม้แห้งลอยในอากาศเสียงนกขับขานแผ่วเบา ที่มุมห้องเล็กๆใต้หน้าต่างผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนเตียงผ้าห่มลายดอกไม้ผมเธอเริ่มหงอกบางส่วนใบหน้าอ่อนล้าแต่เปล่งประกายด้วยความคุ้นเคยที่ไม่เคยลืม เธอหันมาช้าๆดวงตาสบตาเด็กหญิงตรงหน้าแล้วน้ำตาของทั้งสองก็ไหลพร้อมกัน แม่ ลูกแม่ โอ้พระเจ้า หนูยังปลอดภัย เธอลุกขึ้นช้าๆยื่นแขนออกเด็กหญิงวิ่งเข้าไปกอดทันทีกอดที่แน่นที่สุดในชีวิตกอดที่ทั้งสองเฝ้ารอมานานนับปี เสียงสะอื้นดังขึ้นในห้องพักฟื้นเล็กๆนั้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นเพราะพวกเขาเจอกันอีกครั้งแล้วจริง ฮ่าฮ่าแม่ไม่ได้หนีหนูแม่ต้องรอดไว้แม่ต้องเปิดโปงทุกอย่าง หนูรู้แล้วหนูเห็นทุกอย่างหนูทำตามที่แม่ฝึกไว้โบโบก็ช่วยหนู แม่ลูบหัวลูกเบาๆพลางมองเจ้าหมาน้อยที่ตอนนี้มานอนหมอบอยู่ใกล้ๆมันเงยหน้ามองพวกเธอหางกระดิกเบาๆน้ำตาไหลจากตาสุนัขคู่นั้นเช่นกัน มันเฝ้าหนูไว้ดีมากเลยใช่ไหมลูก มันไม่เคยจากหนูไปเลยค่ะเหมือนแม่ ขณะที่แม่ลูกกอดกันอยู่นั้นเจ้าหน้าที่ศาลได้รับสายโทรศัพท์อีกครั้งสีหน้าเขาเคร่งเครียดขึ้น เราค้นบ้านพักตากอากาศได้แล้วครับ และเราพบบางอย่างที่คุณแม่เคยเขียนไว้ในบันทึกของเธอ เธอซ่อนไดอารี่เล่มสุดท้ายไว้ในกล่องฝังดินหลังบ้าน และในนั้นมีชื่อของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด รวมถึงผู้พิพากษาคนหนึ่งที่เคยล้มคดีเมื่อ 5 ปีก่อน สายโทรศัพท์ตัดไปทันทีความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัว มันคือคำถามสุดท้ายที่กำลังค่อยๆ คืบคลานเข้ามาในบ่ายวันนั้นหลังจากแม่กับลูกได้พบกันอีกครั้งโลกเหมือนหยุดหมุนไปครู่หนึ่งทุกอย่างนิ่งงันอยู่แค่ภาพของหญิงสาวผู้เคยหายสาบสูญและเด็กหญิงที่อดทนฝ่าฝันฝันร้ายจนได้กลับสู่อ้อมกอดของคนเป็นแม่ แต่เงามืดยังไม่หมดไป เพราะในบันทึกของแม่มีบางอย่างที่ทำให้ทั้งระบบสั่นสะเทือน ชื่อของผู้พิพากษาอาวุโสคนหนึ่งผู้เคยล้มคดีล่วงละเมิดเด็กเมื่อ 5 ปีก่อน และผู้ที่เพิ่งโทรศัพท์มายังเจ้าหน้าที่ศาลไม่นานมานี้ คือคนเดียวกัน เมื่อข้อมูลนี้ถึงมือของคณะกรรมการพิเศษคำสั่งสอบสวนเร่งด่วนก็ถูกตั้งขึ้นทันทีมีหลักฐานเชื่อมโยงว่าเขาเคยรับสินบนจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ใช้เครือข่ายสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อบังหน้าการค้ามนุษย์หลายปีที่ผ่านมาเขาใช้ตำแหน่งอำนาจปิดปากเหยื่อและยุบคดีจำนวนมากอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าเรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นข่าวใหญ่ในประเทศการสืบสวนลุกลามไปถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายยอคนที่เคยถูกมองว่าเป็นคนดีกลับถูกจับในข้อหาร่วมขบวนการมูลนิธิปลอมถูกรื้อค้นโกดังเถื่อนถูกปิดกว่า 40 ชีวิตของเด็กหญิงเด็กชายถูกช่วยเหลือออกมา และพวกเขารอดเพราะเสียงเล็กๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้าส่งสัญญาณ ผ่านหมาน้อยตัวเดียว วันพิพากษาศาลพิเศษได้จัดไต่สวนคดีค้ามนุษย์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ ผู้พิพากษาที่เคยล้มคดีถูกถอดถอนจากตำแหน่งทันทีและได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต ชายผู้ต้องหาหลักที่เป็นอดีตผู้ดูแลสถานเลี้ยงเด็กถูกตัดสินประหารชีวิต ในวันนั้นเด็กหญิงนั่งอยู่แถวหน้าแม่ของเธอนั่งข้างๆโบโบนั่งหมอบเงียบๆด้วยสายตาเข้มแข็งราวกับรู้ว่า ภารกิจของมันได้เสร็จสิ้นแล้ว หลังศาลเสร็จสิ้นเด็กหญิงเดินออกมาเงียบๆสื่อมวลชนรุมถ่ายภาพเธอแต่เธอเพียงยิ้มบางๆไม่พูดอะไรก่อนจะเดินไปก้มลงกระซิบที่หูโบโบว่า เราทำสำเร็จแล้วเพื่อนรักของฉัน โบโบกระดิกหางช้าๆดวงตาของมันวาวด้วยแสงสะท้อนของพระอาทิตย์ตกดินที่อบอุ่นแสงที่เคยหายไปจากชีวิตพวกเขาแต่ตอนนี้กลับคืนมาแล้วอย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของเด็กหญิงตัวเล็กกับสุนัขคู่ใจกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญในโลกที่เคยเงียบงัน และสัญญาณลับเล็กๆนั้นได้เปลี่ยนชีวิตนับร้อยตลอดไป ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้